โดยที่เราเนี่ยจะใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะเราจะสอนวิธีทำด้วยค่ะ ว่าเราสามารถหาลิงก์ Facebook ได้จากตรงไหน ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ วิธีนี้ปลอดภัยค่ะ ตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนโดนกีดกัน เพราะว่าวิธีนี้นะคะเราเองอ่ะทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ปลอดภัยดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์เพจค่ะ หรือว่าการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook วิธีนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยที่มีแฟนเพจ Facebook เป็นของตนเองนะคะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าโปรแกรม ไลน์ นะคะ พิมพ์ at sign follow mk ค่ะ ก็จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะมีให้บริการ สอง แบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบไลค์คนไทย แบบที่สองก็คือไลค์คนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาปั๊มไลค์แฟนเพจแบบคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ไลค์ค่ะ สูงสุดก็คือ ห้าพัน ไลค์ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ การปั๊มไลค์แฟนเพจนะคะ ปลอดภัยค่ะ เนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน แถมแอดมินนะคะยังการันตีค่ะว่ายอดขึ้นเร็วแน่นอน ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ เลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็น คิว อาร์ Code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง พอเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แจ้งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเริ่มงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่มีรอคิว โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปเปิดหน้าเพจ Facebook ของเราขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดจุดสามจุดขวามือเลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ เลื่อนหน้าจอลงด้านล่างสุด กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ กดคำว่า Copy Link ค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ไปวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลย ก่อนปั๊มไลค์นะคะ แอดมินจะสรุปยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะคือ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไลค์แฟนเพจค่ะ และนี่ก็คือยอดเริ่มของเรานะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าจำนวนไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ จากเดิมนะคะ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ หกพันสามร้อยสิบสอง สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์เพจ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนไลค์เพจของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน เนื่องจากร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลย ในการเพิ่มไลค์แฟนเพจให้กับเราค่ะ ดังนั้นก็คือมั่นใจได้เลยนะคะ ว่างานที่ได้ไปเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ หากคนไหนสนใจสามารถทักไลน์ไปสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยที่ ไลน์ at sign follow mk รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีแอดมินเยอะมากเลยค่ะ คอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆดูคลิปนี้นะคะ แล้วไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักไปสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เขายินดีให้บริการ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ